สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักกับคุณปฏิมากรใจอ่อนและดิฉันพัชรีสนสินพงศ์ค่ะ
วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลออกพระเมรุพระราชทานพระศพสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง ในการนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีและพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณโดยเสด็จด้วย เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะและเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระศพชาวพนักงานประโคมสังแตรงอนแตรฝรั่งปี่และกลองชนะ ฐานกองเกียรติยศพระศพถวายความเคารพแตรวงบรรเลงเพลงมหาชัย จากนั้นทรงจุดธูปเทียนบูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมวารของสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีที่หน้าพระแท่นราชบัลลังก์นพดลมหาเศวตฉัตรแล้วถวายพัดรองที่ระลึกงานออกพระเมรุพระศพสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีแด่สมเด็จพระราชาคณะ คณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชสมเด็จพระราชาคณะพระราชาคณะที่จะถวายพระธรรมเทศนาและพระสงฆ์สวดศาสตร์พระทศสามสิบรูปพระสงฆ์ที่จะสดับปกรณ์แปดสิบหกรูปเท่าพระชนสาบรรพชิตจีนและยวนยี่สิบรูป จากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรมทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสำหรับพระศพสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีทรงธรรมพระราชาคณะถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนากันหนึ่งแล้วพระสงฆ์สามสิบรูปสวดสาธพจน์จบแล้วทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมบูชากันเทศและทรงทอดผ้าไตรถวายพระราชาคณะที่ถวายพระธรรมเทศนาและพระสงฆ์ที่สวดสาธพจน์สามสิบรูปสดับปกรณ์พระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลาแล้วเจ้าพนักงานนิมนต์พระสงฆ์แปดสิบหกรูปเท่าพระชนสาขึ้นนั่งอย่างอาสนะสงฆ์สวดมาติกาจบแล้วทรงทอดผ้าไตรย่ามที่ระลึกงานพระราชทานเพลิงพระศพพระสงฆ์แปดสิบหกรูปสดับปกรณ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลาและบรรพชิตจีนและยวนยี่สิบรูปขึ้นนั่งอย่างอาสนะสงฆ์สวดมาติกาจบแล้วทรงทอดผ้าไตรย่ามที่ระลึกงานพระราชทานเพลิงพระศพบรรพชิตจีนและยวนสดับปกรณ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลาจากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องบูชากระบะมุกที่แท่นมณฑลสวดพระอภิธรรมโดยพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมจนถึงเวลา ยี่สิบสี่นาฬิการุ่งขึ้นรับพระราชทานฉันและชาวพนักงานประโคมสังแตรงอนแตรฝรั่งปี่กลองชนะประจำยามตามราชประเพณี